สวัสดีทุกคนยามเช้านะครับทุกคนเช้าหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็วันนี้ก็เอ่อวันใหม่แล้วผมโอเคมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเป็นท่าเปิดตัวนะนี่ มัจฉาไล่รำครับทุกคนมัจฉาไร่รำครับทุกคนโอ้โหดูดิเป็นไงโคตรเท่เลยมัจฉาอันนี้ก็เป็นเอ่อสกายวิงนะทุกคนอ่าสกายวิงครับผมแล้วก็เป็นท่าเปิดตัวนะครับ อู้เป็นไง โคตรเท่อะดูดิขี่ปลาคาร์ฟผมโอเคเดี๋ยวเราแต่งชุดเอให้มันเข้ากับเอ่ออันนี้หน่อยแล้วกันนะ โอเคนี่ผมแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงก็เข้ากับเข้ากับสกายวิงแล้วครับทุกคนเป็นไงนี่เข้ากับสกายวิงเรียบร้อยแล้วนะอ่าถ้าเปิดตัวกับสกายวิงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเหมาตู้กันนะครับว่าผมจะหมดเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมจะได้เหมาตู้หรือเปล่านะแต่ผมว่า เออได้เหมาแน่นอน <laughs> เอาจริงผมว่าผมน่าจะได้เหมานะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะทุกคนเอาโอเคเลือกกันที่เราไม่อยากได้นะทุกคนก็อันที่ผมมีไปแล้วแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็มีน่าจะมีไปแล้วโอเคงั้นเอาอันนี้แล้วกันนะไปเก้าเพชรครับผมถ้าเก้าเพชรแล้วได้เลยนี่ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเก้าเพชรครับทุกคนเก้าเพชรอ่ะเฮ้ย ได้ท่าเปิดตัวนะครับเก้าเพชรได้ท่าเปิดตัวนะมาเดี๋ยวหมุนอันต่อไปครับผมเดี๋ยวอันต่อไปเลยยี่สิบเก้าเพชรนี่ได้สกายวิงนี่คือจบเลยนะแบบจบเลยอ่ะเออมาไป เราใช้กัน โอ้โหนิดเดียวทุกคนแบบนิดเดียวจริงๆเมื่อกี้คือแบบผมนั่งลุ้นแบบลุ้นจัดเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรหมุนต่อครับผม โอเคครับผมไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็คือแบบลุ้นจัดเลยมันยังยังไม่ออกครับยังไม่ออกครับเดี๋ยวเราก็แบบไปไวๆไปไวๆแต่ผมว่า โอ้โหนิดเดียวทุกคนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกแล้วเอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหโห จะไปถึงก็ไม่ถึงให้ผมนะปึ๊บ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 อาห้าเลยอันนี้เลยอันนี้เลยมาสามห้าเก้า อ๋อหอเรียบร้อยผมเป็นไงเหมาตู้ครับผมตอนแรกก็มาดีนะตอนแรกมาดีคือแบบมาแค่แบบเอ่อเก้าเพชรนะครับตอนนี้ก็คือแบบเหมาตู้ครับผมอันนี้ก็คือเอ่อสกายวิงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปใช้นะทุกคนก็ใช้เลยแล้วกันนะครับนี่เอ่อไปที่ห้องแต่งตัวครับผมไปที่เอ่อท่าทางอ่ะนี่ครับผมอันนี้คือท่าเปิดตัวนะครับ โอ้โหย อ่าแล้วก็ไปที่กายวิงนะทุกคนนี่ปลาคาร์ฟผมปลาคาร์ฟนะทุกคนให้มัจฉาโอเคเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นให้ดูนะว่ามันจะแบบมันจะสวยขนาดไหนนะทุกคนเออเมื่อกี้เหมาตู้ใช่ไหมเหมาตู้ผมก็หมดไป หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรนะทุกคนก็ใครที่อยากเหมาตู้นะครับ <laughs> ใครที่อยากเหมาตู้หรือใครที่แบบดวงไม่ค่อยดีได้เหมาตู้นะก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรนะทุกคนก็อาจจะเยอะนิดหน่อยนะทุกคนเมื่อกี้ เก้าเพชรอ่ะตอนแรกมาที่เก้าเพชรอ่ะถือว่าแบบดีแล้วนะได้ท่าเปิดตัวทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปดันแรงนะทุกคนนี่เอ่อเดี๋ยวขอเอ้ยมีมีทีมหรือเปล่ามีเพื่อนหรือเปล่าอ่า ไม่น่าจะมีเพื่อนโอเคเดี๋ยวดันเอ่อโซโล่ก็ได้นะทุกคนทุกคนอันนี้มี buff ด้วยนะทุกคนมี buff ในการดันแรงเพิ่มนะทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ป่ะที่มันเอ่อเอ่อบวกเปอร์เพิ่มเนี่ยเห็นป่ะ เปอร์เปอร์เพิ่มนะ อันนี้ก็คือ buff เพิ่มนะทุกคนช่วยนะครับ นี่ได้รับแต้มเพิ่มเก็บเปอร์นะทุกคนเออสูงสุดก็คือแปดคะแนนเลยนะครับ แต่ทุกคนเนี่ยต้องโหลดแบบทั้งหมดเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเพิ่มให้นะ โอเคเราก็กดเพิ่มไปแบบนี้นะทุกคนก็คือมันจะช่วยช่วยแบบแต้มเราจะขึ้นง่ายขึ้นนะ โอเคไปเดี๋ยวขอกดเริ่มเลยแล้วกันนะครับโซโล่จะเป็นยังไงไปดูกันเลยเปล่าไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูสกายวิงกันนะทุกคนว่าสกายวิงเนี่ยมันจะเท่ระเบิดระเบ้อขนาดไหนเว้ยคนนี้แปดห้าเลยอะ แม่ทัพบูย่าอัตราในการยิงอู้หูเยอะอยู่นะธรรมดาที่ไหนล่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาดูสกายวิงปลาคาร์ฟครับทุกคน โอ้ยขี่ปลาคาร์ฟทุกคนขี่ปลาคาร์ฟโอ้โหอันนี้คือปลาแรกเลยเนี่ย คือเรายังไม่เคยขี่ปลาคาร์ฟเลยนะนี่คือแบบปลาคาร์ฟตัวแรกเลยนะในในเกม Free Fire นะทุกคนเป็นไงเป็นไงเท่อะเท่อะเด็ทุกคนถ้าเท่อย่าลืมไปจัดกันนะครับปลาคาร์ฟตัวนี้เออ โอเคครับผมปลาเดี๋ยวเราโดดกันที่ตรงไหนดีนี่ฟาร์มโทเบียดีกว่าปะ เรามันเรามันเดือดกันอยู่แล้ว ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะไม่ใช่ลงไปตายนะแม่ทัพโอ้ ผมเกิดใหม่ทุกคน <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ลงไปตายไปเกินเกิดใหม่ได้ด้วยทุกคนไงคือแบบโหมดใหม่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ดีอยู่นะตั้งแต่อัปเดตมาใหม่เนี่ยคือชอบเลยนะทุกคนมีแบบระบบเกิดใหม่ด้วยครับผม <laughs> ตายไปเกินไปหน่อยครับเมื่อกี้คือแบบไม่มีปืนทุกคนลงไปกว่าจะได้ปืนกว่าวิ่งไปหาเขาเวอร์ชันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไรแก้มือครับเราก็ได้แก้มือโอกาสนี้เราต้องอย่าให้พลาด อย่าทะเลาะกันครับทุกคน เรียบร้อย headshot เนื้อทุกคน headshot กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม รอโคโน่แบบตั้งนาน ถอยก่อน ขอตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักก่อนนะจ๊ะ อุ๊ย เอ เอ็น ทุกคน เอ เอ็น โคตรแรงอ่ะ บอกเลยว่า เอ เอ็น level เจ็ด โคตรแรงเป็นปืนที่แบบผมชอบมากเลยนะทุกคนตอนนี้นะ ตอนนี้ผมชอบ เอ เอ็น มากกว่า เอ เค อีกนะ จริงๆ ว่าแบบแรงแรงมากแรงแรงจริง คือแบบเออเสริม damage ได้แบบหนักมาก โอเค ของเก็บของต่อครับผมโอ้
Triple kill.
งงอะดิทุกคนยิงทะลุได้ไง skill นี้นะทุกคนเป็นเออ skill ที่ยิงทะลุได้นะทุกคนก็คือแบบดีมากๆเลยนะทุกคนนี่เป็นไงยิงทะลุอ่ะทุกคนแล้วคือมานั่งแอบอะไรกันตรงนี้นี่ฮะยังไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่โอ้โหโดนนัดงัดหัวคมๆเอาเรื่องอ่าเรียบร้อยก็ <laughs> เรียบร้อยครับแต่ครับผมแต่ก็บวกเยอะอยู่นะบวกห้าเอ็ดเลยนะทุกคนเห็นปะโบนัสเห็นปะทุกคนโบนัสหลายแผนที่นะบวกอีกสิบเปอร์เลยนะทุกคนก็บวกไปอีกประมาณแปดแต้มนะทุกคนใช่ปะยี่ยี่ยี่ใช่ปะอ่าบวกไปอีกแปดอ่าเนี่ยทุกคนเห็นปะคะแนนอ่าคะแนนอันแรกใช่ปะคะแนนแรกครั้งแรกเนี่ยบวกยี่ใช่ปะคะแนนแรงบวกสิบสามนะครับแล้วก็คะแนนสมหมดและภูมินะบวกสิบสามนะทุกคนเท่ากับมันก็เป็นเอ่อสี่หกแต้มใช่ไหมเอ่อมันก็บวกไปอีกกี่แต้มอ่ะบวกไปอีกห้าแต้มอ่ะโบนัสนะครับบวกไปอีกห้าแต้มก็เป็นห้าสิบเอ็ดแต้มพอดีครับผมแต่ถ้าคือถ้าแบบเออได้อันดับที่ดีด้วยเนี่ยแล้วก็เออยิงได้เยอะด้วยเนี่ยก็จะมันก็จะบวกเต็มนะบวกเพิ่มไปอีกแปดแต้มนะสำหรับโบนัสหลายแผนที่นะครับตามนี้เลยนะทุกคนเอออย่าลืมไปหาหาลงหาโหลดกันนะโอเคครับผมก็เรียบร้อยจบกันแล้วนะทุกคนเป็นยังไงสกายวงสกายวิงเท่ว่าทุกคนอย่าลืมไปหาจงหาจัดกันนะครับอย่าลืมเติมเพชรแล้วก็จัดกันนะทุกคนโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน